ปลดล็อกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยิงได้เลยค่ะ นี่
นี่เสร็จแล้ว
พอนะคะ
หนูว่าไอ้เนี่ย
จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านกาว ปึ๊บ ทาบที่แขนที่เราจะติดกันเลยปึ๊บดึงให้ตัวกาวติดกับปลดล็อกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยิงได้เลยค่ะ นี่ แล้วก็คลึงเพื่อให้กาวติดแน่นนะคะ แค่นี้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะมาติด transmitter นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว transmitter ที่ติดกับตัวเซ็นเซอร์
Transmitter มีไว้ทำอะไรคะ
transmitter นะคะ ก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณนะคะ
ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามา ไม่ได้ค่ะใช่วิธีติด เฉียงเฉียงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ติดปึ๊บได้เลย อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นในลักษณะนี้ ตัวกาวตัวนี้
ประมาณนี้ อือฮึ
ติดทับอีกชั้นหนึ่งเพื่อทำให้ตัว CGM ของเรานะคะ ไม่หลุด
ให้มันแน่นขึ้น
ให้แน่นขึ้น
นี่เสร็จแล้ว
นับถอยหลัง1ชั่วโมง ตัวเซ็นเซอร์ก็จะเริ่ม วัดค่าน้ำตาลของเราแล้วค่ะ